สวัสดีจ้าปุนเตอร์วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะจ๊ะ Roblox ตลอดไปแล้วก็ Roblox และ Roblox อีกนะน้องนะก็คือมีแค่เกมนี้แหละอีหาที่มันแบบ เล่นง่ายแล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอะเล่นง่ายหาง่ายแล้วก็ไม่ได้ใช้ทรัพยากรอะไรเยอะนะน้องนะอันนี้ก็เดี๋ยวบอกว่าเป็น Area 51อีกเหรอ โอ้ย อ๋อไม่น่าใช่มันเป็นแลบนะจ๊ะมันเป็นแลบ โอ้ยดอกนี่คืออะไรอะ เออ คือ อ๋อแล้วก็อัปเดตมาเป็น RPG โอเค โอ้ยดอกแล้วเปิดนานด้วย มีแป้งเหรอแป้งมาทำไมวะ โอ้มันไม่ใช่แป้ง <laughs> ดีกว่าแป้งมาท่าน งงมากแล้วนี่คืออะไร เวลเลิศ อยู่ซื่อๆก็รันเธอเบอร์เอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บ เกมแล้วฉันมี Robux กี่เหรียญวะเนี่ยอุ้ยอันนี้น่าสนใจจัง แต่ว่าเราอยากได้แบบยิงแบบ RPG เลยอะแบบบรุมบรุมบรุมเลยอะ ใน RPG อะ เดียวนะ กูนี่ถึงกับช็อกเลย กูช็อกไปสักครู่หนึ่งเลย อยู่ซื่อๆก็ดันเสือเบอร์เอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บ แล้วนี่คืออะไรจ๊ะ มัชรูมเหรอ เดี๋ยว กูดูอะไรเมื่อกี้ ขออนุญาตเปิดเสียงนิดนึง เดี๋ยวมันมาตรงนี้ เสียงคุ้นๆนะ เสียงคุ้นๆนะ มึงว่าปะ มึงกูตั้งใจเล่นมากตอนเนี้ย เดี๋ยว ไม่เฮีย โอ้ยเฮีย ทุ่งทุ่งแม่มึงเหรอ เออ ทุ่ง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  ทุ่งทุ่งแม่มึงเหรอ ทุ่ง อีดอง ทุ่งแม่มึงเหรอ เอ้าทำไมอีกตัวไม่มาล่ะ ถุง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 อีควายเอออีลูกควายทุงอ่ะ เออนั่นแหละ กูทำยังไงดีวะ ทุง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  กูซื้ออะไรบ้าง กูซื้ออะไรไม่ได้เลยย่อ มึงแล้วมันไปไหนแล้วอ่ะ มึงแล้วมันไปไหนแล้ววะ ทำไมกูไม่เห็นไม้อะไรโผล่มาเลยอ่ะ แล้วกูจะรู้ได้ยังไงเนี่ยว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะ แต่กูได้ยินมันอยู่ตรงนี้ เออ กูว่าใช่ เออกูว่ากูได้ยิน อ้าว กูรู้ว่ากูกดนี้เพื่อแล้วมันจะมีใครมาช่วยกู ที่ไหนได้ มึงลองเปิดดูไหม ฮึบ ทุงทุงยัง ทุงยัง มึงกู อันนี้แป้ง อันนี้ความเร็วเหรอ หรอเออ ทุงแม่มึงตาย โอ้ยอีทุงเออ อุ้ย ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย อีตีนเปิม กูจะเล่นกับมึงแบบนี้แหละ โอ้โห มึงรู้ได้ยังไงฮะว่ากูมาตรงนี้ อุ้ย เอามาตรงนี้ก่อนเอามาตรงนี้ก่อน อีขี้โกงอ่ะ เหมือนมันรู้ทุกตำแหน่งของเราเลยอ่ะ ลูกเคยอีทุงเอ้ย สนุกอ่ะ ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย มือ ลูกอีกัก โอ้ยอีทุง ทุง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  พอไหม ไป คือกูไม่เห็นไอ้เขียวๆมาแล้วก็อันแรก ไว้ แม่มึงเหรอ กูเป็นคนเอามันออกมาเองไอ้ทุงๆอ่ะ โหตัวเหี้ยอะไรบ้างก็ไม่รู้อ่ะ อีทุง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  อะไรละ ละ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  โอ้โหมาทางอีนี่ โอ้มาเฮ โอ้มาเท โหยดอกแรงมาก โอ้ย ลำไยอ่ะ ผมมี jump scare ด้วยเว้ย ไว้ อีกคน มันโดนกูพอดี